เก็บมาที่16
16อ่ะเก็บมาวันที่16กุมภาปี64ปีนี้2021กิโลนะเมื่อกี้
5 โล
ขอไม่ลืม นี่หมอนทองปี64มาแล้วกิโล
5โล
นี่รวมเปลือก
5 โล8
5 โล 8 ขีด กลิ่นหอมมากเก็บมาตั้งแต่วันที่16วันนี้18ล็อตแรกเลยใช่ไหมนะ เอามากินแค่ลูกเดียวที่เหลือขายรอบนั้นขายไปได้โลเท่าไหร่
ที่เหลือ เขาขายก็140
140ราคาจากสวน
ตอนนี้มันแพงอยู่
รอบแรกไง รอบแรก
ทั่วไปก็ต้องนู่นเนี่ย สิ้นมีนา
คาดว่าได้เก็บอีกทีก็ประมาณสิ้นมีนาแต่ก็อาจจะมีหลอมแหลมมาบ้างนะ
สิ้นมีนา ชุดใหญ่
ชุดใหญ่รอสิ้นมีนาอีกทีหนึ่งนี้แบบ ได้กี่โลรอบที่แล้ว
100 กว่าโลเอง
ได้ประมาณ100 กว่าโล
ไม่มีเนื้อ ก็ยังไม่ให้เห็น ยัง
โอ้กลิ่นหอมมาก
หาก่อน
อันนี้ไม่ได้ป้ายครัวด้วยนะ
โอ้ ร้อย เหลืองไหม
โอ้
เหลืองอยู่ เหลืองสวย
กลิ่นหอมมาก พร้อมกิน ลูกแรกของปี64ที่จะได้กินนะ วันนี้ที่บ้านลมแรง
ตัดเต็มเลยนะ นี่อ่ะ
โอ้
แก่ 100%
อันนี้ปอกไม่ได้ใช้ถุงมือนะเพราะ ปอกบ่อยแล้วนะ
มือชีพ
นี่เหมือนจะใหญ่ โอ้โหใหญ่มาก
โอ้
โคตรใหญ่เลย ดู
ทุเรียนสุกเองไม่ต้องบ่มยา
อย่างนี้ถือว่าลูกสวยไหมเพราะเปลือกก็เหมือนจะหนาอยู่นิดนึงเหมือนกันนะ
สวยเลย หนาแต่เนื้อสวย
แต่เนื้อมันสวยมาก
ดู
โอ้โหเต็มจานแล้วเนี่ย3 ภูเองอะ นี่คือจานไซส์ใหญ่นะเนี่ย น่าจะมี5 ภูไหมอันนี้5 ภูเนาะ
อันนั้นติดเดียว
อันนี้ภูเล็ก ตอนนี้3 ภูอยู่ที่โลครึ่งแล้ว รวมจานนะโลครึ่งจานไม่หนักมาก อันนี้ภูใหญ่
เหลืองทุกภู
หอมกิน
สูงป่ะ หล่น ใช้มีดแค่เอา แค่ไม่เอาแล้ว
อันนี้ปอกกินกันเองนะครับ
ของง่ายมาก
กลิ่นหอมมากนี่สุกกำลังพอดีเลย เอาไว้คืนเดียวเองนะ
สองคืน
อันนี้ภูเล็ก ภูจิ๋ว
เรียบร้อย โอ้โห ตรงไหน
วางไว้เลยวางไว้เลย
โอ้โหเนี่ยอย่างง่ายอุ้ยอย่างง่าย อย่างง่ายนี่อย่างง่าย นี่
นี่เปลือกมัน
เก็บให้เรียบร้อยไปแล้ว
ลองชั่ง นี่เฉพาะเนื้อนะครับก็ ตีไปก็2 โลนะครับเพราะว่ามีจานอยู่ด้วยเนาะน้ำหนักจาน นี่ เดี๋ยวปี64นี้ อันนี้เป็นลูกแรกเดี๋ยวก็จะมีปอกให้ดูกันต่อไปเนาะอันนี้เปลือกนะครับ ล็อตแรกนี่ขายไปได้โลละ140 บาท จากสวนนะเป็นราคาจากสวน โอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ลูกใหญ่กี่โลอ่ะ ใช่
8-9 โล
8-9 โลเหรอ
ก็ช่าง
โอ้
กิโลป่ะ
ใหญ่มาก นี่ใหญ่สุด กิโลโอ้โห
11 โลครึ่ง
11 โล ลูกเดียว
ไม่รู้ลูกไหนใหญ่สุด
นี่ใหญ่สุด
12
นี่12โอ้โห แต่นี่มันเป็นไอเคใช่ไหมเนี่ย
เป็นเจโบ ดูตรงนี้ ตรงนี้เบาสุด
นี่3 ลูก นี่ก็เกือบ12ลูกนู้นใหญ่ใหญ่กว่า เดี๋ยวไปดู ลูกใหญ่กี่โลอ่ะ ใช่
8-9 โล
8-9 โลเหรอ
ก็ช่าง
โอ้
กิโลป่ะ
ใหญ่มาก
วัด